อันนี้คือต้นบักทั่วพุ่มบักทั่วแหล่เด้อค่ะทุกคน มันเกิดบ่เบิดเพราะว่าไก่มาเคียกินเมล็ดมันตอนที่ข่อยเอามาใส่ ตอนที่ข่อยเอามา หว่านใหม่ๆนะคะทุกคน มันก็เลยเกิดบ่เบิด เกิดแค่นี้ล่ะค่ะ ต้นทั่วพุ่มค่ะ สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆคนนะคะพ้อกันอีกแล้วค่ะกับข่อยมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ พ้อกันยามมื้อแลงคือเก่าล่ะค่ะ เวลา2 ทุ่มกว่าๆนะคะทุกคน กับบรรยากาศเย็นสวยๆสบายๆค่ะ อยู่กับต้นดอกมะลินะคะ ดอกมะลิหอมหอมค่ะทุกคน โอ้ย ได้สิทางตา <laughs> หอมคักอีหลีค่ะ หอมคักหอมแน่ เป็นอย่างไรคะ FC ทุกคนสบายดีหรือเปล่าคะ เมื่อใดก็มาพ้อกับมาดามบ้านนอกเวลา ทุ่ม2 ทุ่มประจำนะคะ เพราะว่ามาดามบ้านนอกนะ เฮ็ดงานเลิกงานมากับค่ำนะคะ แล้วก็ไปนอนพักผ่อนเอาแฮงก่อนนะคะ ตื่นขึ้นมาจึงค่อย มาหด สวนน้อย แล้วก็มาทักทายFC นะคะ คิดฮอดนะคะทุกคน ไปย่างเลาะบ้านดีกว่านะคะย่างอ้อมบ้าน ดอกมะลิหอมหอมค่ะ มื้ออื่นข่อยก็สิได้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเฮ็ดงานอีกคือเก่าล่ะค่ะทุกคน เพราะว่าพ่อใหญ่เลาน่ะได้ไปเฮ็ดงานไกลจากหม้องเก่านะคะ เลาอาจสิมารับข่อยช้านะคะ เลาก็เลยสิให้ข่อยน่ะขี่มอเตอร์ไซค์ไปเฮ็ดงานเองนะคะทุกคน ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเฮ็ดงานก็ได้บรรยากาศนะคะ <laughs> เพราะว่า ถนนหนทางในประเทศสวีเดนรถบ่ค่อยหลายคือบ้านเฮาล่ะค่ะ แต่ก็ยังมีรถบรรทุกอยู่นะคะ รถบรรทุก ไม้ท่อนไม้นี่แหละค่ะ เป็นรถพ่วงก็เป็นตาย้านอยู่ แต่ข่อยก็จอดทุกเทื่อคันรถพ่วงสวนมานะคะทุกคน มื้อนี้สิมาคุยทักทายกับพี่น้อง เว้าให้พี่น้องฟังนะคะ เรื่องมื้อวานนี้ข่อยนะเครียดหลายจนว่าข่อยไข้นะคะ เป็นปวดหัวปุ้นท้อง คือสิฮากนี่แหละค่ะ ตอนอยู่ที่ทำงาน อาจจะเป็นเพราะว่าข่อยเครียดเรื่อง ลูกค้าสั่งแซนด์วิชเค้กหลายนะคะ มันเป็น จากบริษัทญี่ปุ่นนะคะ เพิ่นสั่ง แซนด์วิชเค้กให้พนักงานเพิ่นมีงานเลี้ยงนะคะ200กว่าคนนะคะทุกคน ข่อยเฮ็ดคนเดียวนะคะข่อยก็เลยเครียด มาฮอดบ้านจนว่าไข้นะคะ แล้วก็เลยกินยาลัดไว้ ตื่นขึ้นยามมื้อเช้าก็ ต้องไปเฮ็ดให้มันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ในที่สุดก็เฮ็ด เสร็จนะคะทุกคน อันนี้ก็แม่น ต้นดอกมะลิคือกันนะคะ หอมคักหอมแน่ค่ะทุกคน อยากเอาไปปลูกบ้านเฮาอยู่ ดอกมะลิฝรั่งหอมหอม เวลาที่ข้อยน่ะบ่สำบายข้อยก็จะคิดฮอดบ้าน คิดฮอดแม่ คิดฮอดลูกหลานนะคะทุกคน ยิ่งตอนนี้ ทางบ้านก็แฮ่ง ลำบากนะคะ ลูกเต้าก็ตกงานนะคะทุกคน ลูกชายใหญ่ก็ บ่มีงานทำ เปิดร้านซ่อมโทรศัพท์ เดือนหนึ่งก็บ่มีจักคนไปซ่อม <laughs> ลูกไผ่เปิดร้านเสริมสวย ลูกไผ่เปิดร้านเสริมสวยก็บ่มีลูกค้านะคะ เพราะว่าช่วงนี้ ก็โรคระบาดนะคะ แล้วก็ คนก็บ่ค่อยมีเงินนะคะ ก็เลยได้สาน กระเป๋าสานกระต่าขายนะคะทุกคน ถ้า FC ท่านใดสงสารเห็นใจมาดามบ้านนอกซอยอุดหนุนลูกหลานมาดามบ้านนอกแน่เด้อค่ะ ตอนนี้กำลังสานกระต่าสานกระเป๋าขายนะคะ เพราะว่าร้านเสริมสวยบ่มีลูกค้าเข้าเลยค่ะทุกคน พอให้ลูกหลานได้ไปโรงเรียนไปเรียนหนังสือนะคะ คิดฮอดยามใดก็น้ำตาไหลทุกเทื่อนะคะ3 ปีแล้วค่ะที่บ่ได้กลับบ้าน ปัญหาก็คือ อันดับแรกก็คือปัญหาเรื่องเงินนี่แหละค่ะ อันดับที่สองก็โรคระบาด <laughs> แต่ว่าปีนี้น่ะข้อยสิกลับอยู่ดอกค่ะทุกคน คันข้อยบ่มีเงินข้อยสิกู้ธนาคาร <laughs> ยืมเงินกลับบ้าน ข้อยคิดฮอดอีแม่น่ะค่ะ เพราะว่าเลาน่ะเฒ่าแล้ว คิดฮอดลูกหลานนะคะทุกคน เมื่อคืนนี้พ่อใหญ่เลาเห็นข้อยไข้ เลาเห็นข้อยทรงเศร้า เลาก็เลยถามข้อยว่าเธอน่ะคิดฮอดแม่ คิดฮอดลูกหลาน คิดฮอดญาติพี่น้องแม่นบ่ว่าซั้นค่ะ ข้อยก็เลยบอกเลานะคะว่าข้อยน่ะคิดฮอดทุกมื้อนั่นล่ะ ข้อยเลยว่าจั่งซี้ เลาก็เลยบอกข้อยว่าคันซั้นเธอก็เฮ็ดเรื่องเอาลูกเอาเต้าเธอมาอยู่พี้ก็ได้เดะล่ะ เอาเขามาเรียนหนังสือพี้ หางานหาการให้เขาเฮ็ดอยู่พี้ว่าซั้นค่ะทุกคน แล้วข้อยก็คิดหนักอยู่นะคะ เพราะว่าการที่จะเฮ็ดเรื่องเอาครอบครัวมาอยู่พี้ มันก็บ่แม่นเรื่องง่ายนะคะทุกคน มันก็ต้องใช้เงินน่ะค่ะ แต่ในอนาคตข้อยน่ะก็ตั้งใจว่าสิเอาลูกเอาเต้ามาอยู่พี้ล่ะค่ะ เพราะอยู่ประเทศสวีเดนน่ะ เขามีสวัสดิการดี แล้วก็การเงินการงานการหยังรายได้ก็ดีกว่าอยู่บ้านเราน่ะค่ะ ถ้ามาเฮ็ดงานอยู่พี้เก็บเงินเก็บทองไว้ถ้าไปใช้อยู่เมืองไทย ในตอนบั้นปลายชีวิตคงจะดีข้อยคิดไปจั่งซี้น่ะค่ะ ข้อยก็เลยอยากที่จะเอาครอบครัวมาอยู่พี้น่ะค่ะทุกคน แต่ก็ต้องเบิ่งสถานการณ์น่ะค่ะ เพราะว่าสถานการณ์ของข้อยน่ะ การเงินน่ะยังบ่อยู่ตัวน่ะค่ะ ตอนนี้นะ <laughs> ก็ยัง ตอนนี้น่ะก็ยังขัดสนอยู่น่ะค่ะทุกคน แต่ข้อยมั่นใจนะคะว่าอีกบ่เกิน2 ปีน่ะ สถานะการเงินของข้อยน่ะจะอยู่โตน่ะค่ะ หนี้สินของพ่อใหญ่ก็สิลดลงน่ะค่ะ ข้อยก็เลยคิดว่าภายในอีก2 ปี การเงินข้อยจะต้องมั่นคงแน่นอนค่ะทุกคน <laughs> เอาใจช่วยข้อยแหน่เด้อค่ะ FC ทุกคน ตอนนี้ก็ถูๆไถๆไปซะก่อน 2 ทุ่มกว่าอากาศก็ดีดีนะคะ ค่ะทุกคนคะมื้อนี้เราคุยกันแค่นี้ก่อนนะคะ เอาไว้คุยกันต่อคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้มาดามบ้านนอกนะคะ มาดามบ้านนอกขออวยพรให้ FC ทุกๆคนมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย